ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือมีกิจกรรมตัวใหม่และเป็นกิจกรรมของฟรีนะครับก็คือมาแจกอีกแล้วนะครับ ของฟรีที่พี่พูดถึงก็เป็นทางด้านของผนึกคริสตัลนะครับที่แบบว่าจะมีการเอามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผนึกคริสตัลแบบฟรีๆนะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีการแจกเพชรด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรแบบฟรีๆก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญก็คือคลิปนี้นะครับพี่จะมารีวิวกิจกรรมล่วงหน้าที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยและจะมีการเปลี่ยนแปลงในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมใหม่ๆนะครับอยากอัปเดตกิจกรรมนะครับต้องเป็นช่องพี่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าพี่จะรีวิวกิจกรรมล่วงหน้าเสมอนะครับทุกคนก็ไปเลยดีกว่านะครับน้องมาดูดีกว่านะครับว่าจะมีกิจกรรมตัวไหนนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็คือสัปดาห์หน้านะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของผนึกคริสตัลแล้วก็จะมีการแจกผนึกคริสตัลด้วยนะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเราจะสามารถนะครับก็คือมาแลกในส่วนของชุดแบบใหม่นะครับเนาะและเป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับของฟรีก็จะมีทางด้านของชุดนะครับเนาะแล้วก็มีบัตรต่างๆมี ice wall มีผนึกคริสตัลมี skin ปืนด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่าน่าเล่นมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นนะครับก็อดใจรอนิดนึงนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาประมาณสัปดาห์หน้านะครับผนึกคริสตัลนะครับทำการแจกให้ฟรีนะครับถามว่า การรับผนึกคริสตัลนะครับเนาะรับแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็เป็นการรับแบบว่าล็อกอินเข้ามาแล้วรับเลยนะครับส่วนในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับอาจจะได้หาเศษผนึกคริสตัลก่อนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนส่วนชุดนะครับที่มีให้แลกนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะแต่ละชุดที่มีให้แลกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีแต่ชุดเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับผนึกคริสตัลเราก็สามารถนะครับเนาะรับได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ารับได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็ถือว่ามันดีมากๆนะครับเนาะสำหรับผนึกคริสตัลนะครับแต่ถ้าคนไหนยังไม่มีนะครับก็ สามารถนะครับหาได้จากสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะหรือว่า Booyah Pass เองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของฟรีที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกเซิร์ฟจะมีการแจกผนึกคริสตัลนะครับรวมถึงเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับก็จะมีการแจกผนึกคริสตัลเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะบางเซิร์ฟก็มีการล็อกอินเข้ามาเพื่อรับเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล่นง่ายๆเลยนะครับเนาะแค่ล็อกอินเข้ามาเราก็สามารถรับได้เลยนะครับส่วนเซิร์ฟไทยไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับก็คืออาจจะได้มีการเล่นนะครับเนาะเพื่อหาเศษผนึกคริสตัลด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็คือสำหรับตรงที่แลกเปลี่ยนผนึกคริสตัลนะครับจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนและเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับจุดนี้จะมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับใครมีผนึกคริสตัลหรือว่าเศษผนึกคริสตัลก็สามารถมาแลกผนึกคริสตัลได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนปัจจุบันในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็คือ มีให้แลกไม่ค่อยเยอะนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือแบบว่ามีแต่ชุดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นชุดที่แบบว่าไม่ค่อยเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะหรือว่าอยากให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับก็อดใจรอนิดนึงนะครับเพราะว่า จี เอ็ม กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับเกี่ยวกับผนึกคริสตัลนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและวันนี้นะครับก็จะมีทางด้านของ Lucky Royale ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเป็นตู้ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าเป็นรองเท้าไอเคนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีปลาฉลามนะครับเนาะแล้วก็มีม้ายูนิคอร์นเยอะแยะมากมายนั่นแหละนะครับทุกคนก็ถือว่าเท่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับโอ้โหพี่ก็สุ่มไปแบบว่าได้หกสิบสามโทเค็นแล้วนะครับทุกคนพี่ก็จะสุ่มเอาอีกนะครับเนาะเพราะว่าพี่อยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับพี่อยากได้ตัวปลาฉลามมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้น่ารักมากนะครับทุกคนก็คือเป็นทางด้านของยูนิคอร์นนะครับทุกคนเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะครับเนาะตัวกระต่ายก็น่ารักนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองตรงนี้นะครับอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่าลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็มีให้เราเลือกนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอัปเดตเข้ามา ยี่สิบ วันเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเกือบเดือนหนึ่งเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับอยากได้รองเท้านะครับทุกคนที่แบบว่าเท่ๆนะครับเนาะเอาไปอวดเพื่อนนะครับทุกคนก็ มีตามนี้เลยนะครับเนาะหรือว่าแต่งตัวเท่ๆนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับถามว่าของฟรีมีไหมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็คือสำหรับของฟรีในตอนนี้นะครับก็เริ่มอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับกิจกรรมกระต่ายนะครับสุดกาแล็กซี่ตัวนี้นะครับเนาะก็นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับสำหรับของฟรีก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ ชุดกระต่ายนะครับหรือว่าถ้าทางกระต่ายที่แบบว่าจะมีการแจกให้ฟรีนะครับเนาะถาวรด้วยนะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับท่าเต้นนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าท่าเต้นแข่งเรือนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะได้ฟรีถาวรนะครับสามารถล็อกอินสามวันก็สามารถรับได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีทางด้านของ skin ระเบิดไม้เบสบอล skin ล่มแล้วก็ skin รถต่างๆนานานะครับที่แบบว่าสามารถรับได้เป็นกิจกรรมของฟรีทั้งหมดเลยนะครับสามารถรับได้แบบถาวรเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองของฟรีๆนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถือว่า พี่ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองของดีๆของฟรีๆนะครับทุกคนก็อย่าลืมแล้วกันนะครับถ้าอยากได้ในสองของดีๆของฟรีๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามพี่ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกของให้แล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับถ้าคนไหนอยากสนับสนุนนะครับก็คือ ถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนไปเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย